ทั้งเกาะเนี่ย Svalbard มีอยู่คนอยู่ประมาณ 2,500 คนเนาะคนน้อยมากนะคือคนที่เป็นประชากรเขาเองเนี่ยน้อยมากต่อให้มีต่างชาติเข้ามาทำงานอะแต่เมืองนี้ยังแบบ ดูโล่งๆดูแบบไม่ได้แบบโอ้โหแออัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งเมืองเนี่ยก็จะมีถนนเส้นกลางที่เป็นถนนสายหลักของเมืองพีระมิเดนก็จะเป็นธารน้ำแข็งผืนใหญ่เลยซึ่ง สมัยก่อนมันคงใหญ่กว่านี้ไอ้ธารน้ำแข็งผืนนี้แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าภาวะโลกร้อนอะนะมันละลายเร็วมากเลยอะน้ำแข็งอะ ก็แต่ก็ยังเหลือธารน้ำแข็งให้เราเห็นอยู่ค่ะที่คนอยากเจอก็คือ polar bear เนาะมีข่าวมาที่นี่คนก็อยากเจอ polar bear มีเรนเดียร์อย่างเงี้ยที่เจอกันรอบนี้เราก็เจอเนาะขับรถแบบอ้าวเรนเดียร์นี่นะรวมถึงพวกนกพันธุ์ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะที่อาจจะเจอในแถบนี้พวกแมวน้ำนะ ที่อยู่ในเขตนี้แล้วก็วาฬพิพิธภัณฑ์นี้ก็จะบอกเล่าหมดเลยค่ะเกี่ยวกับทุกสิ่งอย่างที่ เราจะพบเจอในแถบขั้วโลกเหนือ